เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูต่อกันที่หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้มีภาพของอดีตดารานางแบบสุดเซ็กซี่ก็คือคุณยู่ยี่หากจำกันได้คดีของเธอนะเกิดขึ้นเมื่อปี
ค่ะ
55 เมื่อเธอเดินทางเข้าประเทศไทยมาจากเวียดนามแล้วก็เอาโคเคนมาด้วย 251 มิลลิกรัมในกระเป๋าเดินทางแล้วก็ถูกจับนะครับต่อสู้คดีมา
ค่ะ
2 ปีแต่ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ศาลฎีกาก็ยืนตามศาลอุทธรณ์ในการจำคุกยู่ยี่15 ปีนะครับแล้วก็เมื่อคุณยู่ยี่เนี่ยได้รับทราบ ข้อหาแล้วได้รับทราบคำตัดสินแล้วก็ถือว่าก้มหน้ารับโทษทันทีนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ โดยนางชัชชญา เกวสต้ารามอสหรือว่ายู่ยี่อลิสา อินทุสมิตอดีตนักร้องนักแสดงและนางแบบเซ็กซี่ชื่อดังถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวไปยังศาลอาญารัชดาภิเษกเพื่อฟังคำพิพากษาศาลฎีกากรณีที่มีการยื่นฎีกาคดีที่ตกเป็นจำเลยในความผิดฐานนำเข้าโคเคนมาในราชอาณาจักรจำนวน 251 มิลลิกรัมแล้วก็มีไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับจากกรณีที่เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนปี 2555 เนี่ยย้อนไปหน่อยตำรวจเนี่ยตรวจคนเข้าเมืองประจำสนามบินดอนเมืองสามารถจับกุมตัวนางชัชยาขณะเดินทางกลับจากประเทศเวียดนามแล้วก็มีท่าทางพิรุธจึงขอค้นตัวปรากฏว่าพบโคเคนในกระเป๋าเดินทางนะครับโดยยู่ยี่เนี่ยไม่ได้รับการประกันตัวนับตั้งแต่ศาลมีคำตัดสินแล้วก็ได้มีความพยายามในการยื่นประกันแต่ทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ต่างเห็นว่าหากปล่อยตัวชั่วคราวแล้วอาจหลบหนี ยู่ยี่ก็เลยจึงถูกคุมขังในทัณฑสถานหญิงมาประมาณ 2 ปี 9 เดือนแล้วนะครับและเมื่อวานนี้ศาลฎีกาก็พิจารณาคำร้องมีคำสั่งว่าไม่อนุญาตให้จำเลยฎีกาให้ยกคำร้องซึ่งตามกระบวนการพิจารณาของศาลเมื่อศาลฎีกาไม่รับฎีกายู่ยี่ก็ต้องรับโทษตามที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาให้จำคุก
ค่ะ
15 ปีและต้องนับโทษต่อในคดีครอบครองสัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตอีก 3 เดือนนะครับเพราะว่ามี 2 คดีรวมโทษเนี่ยจำคุก 15 ปี 3 เดือนแล้วก็ปรับเงินอีก 1,500,000 บาทเมื่อวานมีรายงานข่าวว่าคุณยู่ยี่เนี่ยเขาพอรับฟังคำพิพากษาเสร็จก็ถึงขนาดก้มหน้าเลยนะแต่ก็ต้องยอมรับในคำพิพากษานะครับ
ค่ะ